สวัสดีครับผม วันนี้ผม ถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ มีดหมอหลวงพ่อกัน แล้วก็มีดหมอหลวงพ่อทองวัดโคกเดือ ลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อเดิมเหมือนกัน ครับก็มีความยินดีเลยรีบ ได้มาก็ รีบมาทำคลิปวิดีโอให้พี่ๆน้องๆได้ ศึกษากันเลยล่ะเพราะว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ เนี่ยเล่มนี้หลวงพ่อกัน นะครับเล่มนี้หลวงพ่อกัน ดูความเก่าของงาเป็นไงครับ <laughs> เล่มนี้ หลวงพ่อทอง วัดโคกเดือ เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือ แล้วก็ เป็นลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ การทำมีดหมอการปลุกเสกมีดหมอของหลวงพ่อทองก็ <coughs> จัดว่า เป็นเป็นพระ ที่วัดโคกเดือที่มีได้ศึกษาร่ำเรียนวิชามีดหมอจากหลวงพ่อโอน นะครับแล้วแกก็ได้สร้างมีดหมอไว้ ไม่มากหรอกน้อยมากวัตถุมงคลของแกก็จะตกอยู่กับ ในสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองเองก็ที่วัดที่โคกเดือนี่แหละ ที่ที่มีน้อยนะครับ เนี่ยเป็นนี้เป็นด้ามงาฝักงานะครับอันนี้เป็นด้ามงาฝักงา อ่าเล่มเนี้ยสวย นะครับ ให้ดูด้านในกันนี่ นะครับเป็นไซส์อ่า ไซส์ใบสามนิ้วรวมด้ามรวมฝักก็หกนิ้วบางคนก็จะ พกง่ายนะครับ นี่ครับเป็นใบเหล็ก เนี่ยครับเป็นใบเหล็กนะครับอันนี้เป็นใบเหล็ก ตอกนะโมพุทธายะนะครับตอกอักขระคาถา อันนี้เป็นแปะตัง เป็นแปะตังลายเงินนะครับเอ้ยเป็นแตะตังลายแปะตังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทองแดงทองแดงเป็นแปะเป็นแปะตัง อันนี้ก็เป็นแปะตังผสมเงินนะไม่ใช่แปะตังเอ่อ จ๋านะครับอันนี้เป็นแปะตังผสมเงินนี่เป็นทองแดงหรือบางคนก็จะเรียกอ่าเขาเรียกสามกษัตริย์อ่าสามกษัตริย์แปะตังอย่างเงี้ยครับ อ่าด้านส่วนส่วนฝักก็ ส่วนฝักก็จะมีจานนี่ครับ นี่ส่วนฝักก็เป็นฝักงานะครับมีจานอักขระไว้เรียบร้อยเพราะว่า หลวงพ่อก็ เป็นพระ ผู้เฒ่า <laughs> ในอยู่อยู่ในวัดโคกเดือนะครับ พุทธคุณก็ไม่ ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันละหลวงพ่อทองเนี่ยนะครับก็ ปลุกเสกมีดหมอ ถ้าเกิดคนท่านใดพี่ๆน้องๆท่านใด หามีดหลวงพ่อกัน ราคาเราตึงกระเป๋าปีนิดก็ ผมก็แนะนำหลวงพ่อทองนี่ก็ใช้ได้นะครับ นี่เป็นด้ามงาฝักงาด้วย มีน้อยนะครับ ด้ามงาฝักงาสามกษัตริย์แปะตังเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ ทักถามพูดคุยกันได้นะครับเรื่องราคา อ่าอันนี้เอามาแนะนำเพราะว่า มีดหลวงพ่อทองก็ <coughs> ไม่ค่อยเจอกันละเพราะว่าเป็นด้ามงาฝักงาด้วยอ่ะ อันนี้ก็ เอามา <coughs> ทำคลิปให้ได้ศึกษากันเพราะในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเหมือนกัน อ่าส่วนเล่มนี้หลวงพ่อกันนะครับ นี่ยินดีเป็นอย่างยิ่งวันนี้นำเสนอหลวงพ่อกันเล่มนี้ คลิป อี พี ที่ยี่สิบสองให้ดูเล่มสวยสุดไปละนะครับดูเล่มสวยสุดไปแล้ววันนี้ก็มาดู มาดูเล่มช้ำสุดเหมือนกันน่า <laughs> มีสวยสุดมีช้ำสุดด้วยเรา <laughs> อ่ะนี่ครับดูความเก่าของงาอย่างเบสิกขั้นพื้นฐานที่ผมบอกแล้วครับจาก มีดหมอขึ้นมาปุ๊บก็ต้องจับดูเลยดูความเก่าของงาก่อนขั้นแรกเป็นไงเก่าความเก่าของงาเป็นงาธรรมชาติแห้งแป๊กเลยเล่มนี้เจ้าของใช้มาโชคโชน นะครับเป็นของใช้มาโชคโชน ไม่ไม่ธรรมดาละดู ดูความเก่าของงานี่ดูความปิลั่น <coughs> เดี๋ยวกล้องกล้องยังไม่ซูมแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องยังไม่ซูมได้นี่นะฮะ นี่ดูความปิลั่นของงาเป็นไงอันนี้งานะครับไม่ใช่ไม้ <laughs> งาครับ นี่ดูความเก่าเป็นไงปึ๊กเลย เพราะว่าเล่มนี้เจ้าของใช้มาโชคโชนจริงๆนะครับบุกป่าฝ่าดงมา อันนี้เป็นเทียนนะครับอันนี้เทียนผมแกะออกเจ้าของก็ถ่ายใส่เอ่อใส่เทียนมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขากันไว้ ของพวกตะกรุดพวกอะไรจะหลุดหายผมก็เลย มาแกะออก แกะไปแกะมาก็แกะเข้าไปนิดนึง แกะไปแกะมาก็เสียดายอืมไม่แกะดีกว่า <laughs> อย่างนี้เป็นข้างนะครับเนี่ยแกะจนเห็นข้างด้านในละเนี่ยอันนี้ข้างด้านในอันนี้ก็ ปล่อยไปแค่นี้แล้วเนาะไม่ต้องแกะละผมก็เสียดายเหมือนกันแหละจะไปแกะออกก็ นะครับแต่ก็ พอแกะออกเราก็ได้เห็นเนื้อในอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนี่นะเนี่ยเนื้อในของงาเนี่ย เก่าแห้งธรรมชาตินี่ครับ อ่าคราวนี้เราก็มาดูแหนดูแหนเงิน เนี่ยครับดูแหนเงินดูดูสนิมเงินนี่สนิมกินเงินแหนตัวนี้เป็นแหนห้า แหนห้าห้านะครับเนี่ยตัวล่างห้าตัวบนห้านะครับ ดูสนิมกินเงินเขา นี่ครับกินแบบนี้กินแบบเก่าธรรมชาติ นะดูแหนที่ฝัก อืม เนี่ยอันนี้ก็แหนแหนเก่านะครับนี่แหนตัวเดิม อันนี้แหนตัวเดิมนะครับนี่แหนตัวเดิมเหลือนี่ตรงตัวอันนี้หนึ่งตัว อันนี้แหนเดิมนะครับแหนมเดิม ส่วนตัวนี้เป็นแหนทำใหม่เสริมเพื่อให้อยู่ในสภาพคงทน ส่วนเชือกที่พันนี่คุณลุงแกกลัวแกกลัวแหนหลุดหาย ของเก่าแกอนุรักษ์นะครับนี่แกเชือกพันไว้เลยนี่กลัวหลุดกลัวขาดกลัวชำรุด แกก็ใช้เชือกพันไปเลยเนี่ยเหมือนเหมือนสมัยที่ที่ห่อปกหนังสือสมัยก่อนนะครับที่ เนี่ยแกก็เชือกพันทับไว้เลยนี่ผมค่อยๆเอา ไม้เขี่ยๆออกให้ได้เห็นว่าอ๋อเป็นแหนเงินเก่าจริงนะครับเป็นของคู่ตัวครับเหลืออยู่สามชิ้นเห็นไหมครับนี่แกเอา แกเอาลวดรัดไว้เลยนี่เห็นไหมครับแกเอาลวดรัดไว้เลย นี่เอาลวดรัด แล้วก็เชือกพันทับอีกที เหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่าแกคงจะกลัวหายนะครับถ้าเกิดหายขึ้นไปแล้วมันมันหามาใส่ไม่ได้เราต้องไปจ้างเขาทำเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตัวเนี้ยจ้างเขาทำมานะครับ คราวนี้เราก็มาดู มาดูด้านใน นี่ครับ อืม <coughs> มาดูด้านในปุ๊บอ่านี่ เป็นใบเหล็กขาว อย่างที่ผมบอกนะครับชักออกมาแล้วต้องดูใบเหล็กขาวเลยขั้นแรก นี่ อ่ะอันนี้เราก็มาดูใบเหล็กขาวกันนี่นี่ครับ เห็นเลย เปิดชักออกมาเสร็จปุ๊บ ดึงออกมาแล้วเห็นเลยนี่ครับ สนิมขุมแม้ปะทุด้านในออกจากด้านนอกมาเห็นไหมครับนี่สนิมขุมเลยนี่ปะทุออกมาเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้จบละ ใบใบแท้ละนี่เห็นไหมครับอย่างนี้ใบแท้ละ เนี่ยนะครับใบแท้เลยอันนี้เราก็มาดู ลายนี้เป็นลายตอก น่องสิงสามร่องเลือดนี่ครับ น่องสิงสามร่องเลือดนับยังไงก็นับนี่หนึ่งร่องเลือดนะครับอันนี้สองร่องเลือด สามร่องเลือดอย่างเงี้ยเขาเรียกน่องสิงสามร่องเลือดนะครับ ดูการเข้าเดิมไหมนี่ครับนี่เป็นการเข้าเดิม ไม่มีการยัดไม่มีการบิ้วอะไรนี่ เห็นไหมครับ เนี่ย แบบนี้ก็คือ ได้มีดแท้ดูง่ายเห็นไหมครับมีดแท้ที่ผมที่ผมบอกแหละครับดูงาดูแหนดูสนิมกินเงินดูใบเหล็กขาว ดูลายตอก แค่นี้เราก็จะได้มีดแท้แหละครับมีดแท้ มีดแท้ที่ ที่บอกคนบอกว่า ช้ำ <laughs> แต่สำหรับผมไม่ช้ำนะครับสำหรับมีดผมนี้ ผมว่าไม่ช้ำนะครับมีดอย่างเงี้ยเป็นมีด คลาสสิก สำหรับผมแล้วเป็นมีดคลาสสิกดูง่าย สบายตาสบายกระเป๋านะครับ <laughs> เรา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 เล่นแท้เป็นหลักเราเราเน้นแท้เป็นหลักนะครับอ่ะอันนี้เราก็มาเทียบกับเล่มนี้ เล่มนี้ก็พี่แกจ่ายตังค์ไปแล้วแกยังไม่ได้มาเดินทางมารับนะครับนี่สวยไหม นี่เรามาเทียบกันนี่เอามาเทียบให้ดู นี่ครับดูดูเนื้อใบเหล็กขาวเหมือนกันนี่ แต่ดูสนิมกินเงินที่ผมบอกแหละครับนี่หลวงพ่อกันก็ให้มีสนิมกินเงินแล้วก็เราจะสบายใจได้เลยไม่ต้องไปกังวลว่าเก๊ว่าแท้ เก๊ไหมเทไหมแต่สำหรับผมแล้วผมจะเล่นสไตล์แบบนี้คือใบเหล็กขาวคือจบเลยไงครับคือเล่นง่าย เล่นง่ายจบง่ายนะครับเนี่ยใบเหล็กขาว เนี่ยนี่ครับ นี่ค่อยๆดู เนี่ย นะครับใบเหล็กขาวสนิมกินเหมือนกัน แตกปะทุจากด้านในออกมาด้านนอกอย่างเงี้ย นี่ดูดูการเข้ากันเห็นไหมครับ เนี่ยดูการเข้ากันเข้าเล่ม นี่เห็นไหมครับสวย คลาสสิก <laughs> อย่าอย่าเรียกช้ำนะครับเรียกคลาสสิก <laughs> เพราะว่ามีดที่คลาสสิกอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรา เล่นง่าย จบง่ายแล้วก็สบายกระเป๋าครับ <laughs> คลาสสิกมากนะครับ อ้าวลืมบอกไปเล่มนี้ใบ ใบหกเอ้ยใบห้านิ้ว ใบห้านิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้ใบห้านิ้วครึ่งนี่ครับใบห้านิ้วครึ่งนะ นี่ครับใบห้านิ้วครึ่งนะครับใหญ่กว่าเล่มยาวกว่าเล่มนี้ยาวกว่าเล่มนี้นิดนึง เมื่อกี้ก็ลืมเทียบให้ดูซะเอามาเทียบให้หน่อย อ่า ครับคนที่จะได้ศึกษาก็ได้ ได้ศึกษาได้เต็มที่นี่นะครับ นี่เห็นไหมยาวกว่ากันนิดนึงนี่ครับ ยาวกว่ากันครึ่งนิ้วนะครับนี่นิดนึง <laughs> ครึ่งนิ้วอ่านี่ นะครับ อ่า เนี่ยการเล่นหามีดหมอนะครับมันก็ ก็จะเล่นง่ายศึกษาง่ายถ้าเราเปิดใจนะครับเปิดใจศึกษา เล่มนี้ก็ เป็นไงคลาสสิกสุดๆไหม <laughs> ครับ หรือเราจะมาเทียบกับ มาเทียบกับเล่มหลวงพ่อเดิมเล่มมาเทียบงา เนี่ยเห็นไหมครับ ยิ่งยิ่ง ถ้ายิ่งแตกยิ่งปี ลั่นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ที่เรา ได้ เราเล่นง่ายศึกษาง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อืมสวยจริงๆนะครับเห็นแล้วต้องรีบซื้อเลยเพราะว่า อยากจะเอามาทำคลิปให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกัน อย่าง อี พี ที่ยี่สิบสอง อี พี ที่ยี่สิบสองนั้นก็สวยสุด นะครับอันนั้นสวยจริงๆสวยสุด ไม่ได้ใช้งาเขาจะขาวแห้งนะครับ เล่มนั้นหนาๆงาเขาจะขาวแห้งส่วนเล่มนี้ เป็นเล่มที่ช้ำสุด <laughs> มี มีสวยสุดกับช้ำสุดซะด้วยเรา นะครับนี่อันนี้อันนี้ช้ำจริงๆเราก็ต้องยอมรับ แต่ก็แต่เราก็ได้ ได้ได้คลาสสิก ได้ดูง่ายสบายใจสบายกระเป๋านะครับ สำหรับมีดหลวงพ่อกันเล่มนี้ถ้าเกิดใคร พี่ๆน้องๆ ท่านใดที่สนใจ นะครับก็ ทักถามราคากันได้นะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ ยินดีแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆได้ไปบูชากัน ส่วนเล่มหลวงพ่อทองนี่ก็เหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะ บูชาก็ ทักถามได้ครับเป็นมีด ไซส์พกง่ายสะดวก นะครับดำงาฝักงานะครับ เนี่ยเป็นมีดแท้ครับมีดแท้มีดปลุกเสกโดยหลวงพ่อทองวัดโคกเดือสหธรรมิกกับหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อเดิม นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็ ก็จะคงต้องยุติกันแล้วครับเพราะว่าเวลาก็ได้เวลามา มานานละเพราะว่า โทรศัพท์ก็อยู่นี้ก็ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะอัดวิดีโอได้นานโดนตัด <laughs> นะครับก็คงละเขาบอกว่าหน่วยความจำจะเต็มนะครับให้ให้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เนาะโทรศัพท์ก็ ราคาก็แพงด้วย <laughs> ใช้ฝืนใช้ไปก่อนนะครับเอา ก็เลยต้อง ได้โชว์กันนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็พยายามจะหา เล่มใหม่ๆมาทำคลิปให้ได้ศึกษากันใหม่นะครับ สำหรับ คลิปนี้ ผมก็ต้อง คงจะต้องยุติไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เอาไว้โอกาสหน้าก็พยายามจะสรรหาสอบหานะครับมีดหมอหลวงพ่อกันหลวงพ่อเดิม เล่มเรียกว่าแท้ดูง่ายล่ะเอาเอาเอากันแบบว่าเอาเล่มแท้อย่างเดียว นะครับแท้ดูง่าย สบายตาสบายใจ ทั้งแท้สวย เก่าคลาสสิกนะครับเนี่ย เราต้อง เราก็พยายามนะครับได้ได้เล่มสวยก็พยายามซื้อ พยายามขอบูชาเข้ามาเพื่อเอามาศึกษา ให้ ได้พี่ๆน้องๆได้เห็นหลายๆมุม ได้เห็นหลายๆเวอร์ชั่น <laughs> ได้เห็นหลายๆรูปแบบมีดหมอหลวงพ่อ เดิมกับหลวงพ่อกัน นะครับแล้วก็บางทีก็มีในสายลูกศิษย์แกหลวงพ่อก็ มาติดมาด้วยอย่างเงี้ยสำหรับ ท่านใดที่สนใจก็ ทักถามโทรคุยเรื่อง ราคากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไปโอกาสหน้า ก็จะ มาทำคลิป ให้ท่านพี่น้องได้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ